สวัสดีครับเราวันนี้วันที่3แล้วนะครับเราจะเอาลูกนกนี่ ไปให้นกมือปืนดูแลต่อนะครับตอนแรกเราก็ เราป้อนน้ำให้ ลูกนกก่อนนะครับ ป้อนน้ำ แล้วก็ ย้าย ลูก ไข่เปลือกไข่ที่อยู่ที่ก้นหลุดออกหมดแล้วนะครับ ก็มีอายุ3วันแล้วนะครับตอนนี้ ย้ายตรงนี้นะ